สวัสดีค่ะกลับมาพบกันกับช่อง YouTube แม่มดพยากรณ์ คลิปนี้จะพยากรณ์ดวงชะตารายเดือนพฤษภาคมปี 2567 สำหรับชาวลัคนาราศีเมถุน ท่านใดผูกลัคนาแล้วเป็นชาวลัคนาเมถุนสามารถรับฟังคลิปนี้ได้ค่ะ และท่านใดที่ยังไม่เคยผูกลัคนาสามารถดูตามราศีได้ รายละเอียดจะอยู่ใต้คลิป และการพยากรณ์นี้เป็นการพยากรณ์โดยภาพรวม หากมีสิ่งใดที่ตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ค่ะ ชาวลัคนาราศีเมถุนดาวตัวตนของท่านก็คือตำแหน่งดาวพระพุธ แน่นอนว่าตอนนี้ดาวพระพุธยังคงมีกระบวนการโคจรวิปริตอยู่ในภพการงานในช่วงวันที่ 1 ถึงวันที่ 7 นะคะ ตำแหน่งนี้ดาวพุธได้ตำแหน่งประตำแหน่งนิดแล้วกุมร่วมกับดาวคู่ศัตรู เจ้าบ้านก็มาอยู่ในภพวินาศแบบนี้ มีสิ่งที่พึงต้องระมัดระวังด้วยเช่นกันในเรื่องของการสื่อสารคำพูดคำจาต่างๆ หรือบางท่านอาจจะมีเรื่องของอาการเจ็บป่วยกับระบบช่องคอเรื่องของทางเดินหายใจต่างๆ เกิดขึ้นได้ในช่วงระยะนี้นะคะ ก็เรียกว่าเป็นช่วงที่อาจจะมีภาวะอารมณ์ที่ไม่นิ่ง หรืออาจจะมีความใจร้อนก็ได้ เพราะว่ายังคงมีดาวอังคารกุมร่วมด้วยในช่วงต้นเดือนก็ถือว่าเป็นดาวคู่วิวาทะ เพราะนั้นจะส่งผลให้ชาวลัคนาราศีเมถุน มีความหงุดหงิดอึดอัดรำคาญใจลำบากใจบางสิ่งบางอย่างที่อาจจะเกิดขึ้นได้ค่ะ เพราะดาวอังคารถ้าในแง่ของความเป็นอริ ดาวอังคารเป็นเจ้าเรือนอริมากุมร่วมกับดาวที่เกี่ยวข้องกับคำพูด คู่นี้เป็นดาวคู่วิวาทะ อาจจะส่งผลให้ท่านมีในเรื่องของการโดนนินทาว่าร้าย หรืออาจจะส่งผลในเรื่องของการทะเลาะ บางทีสถานการณ์จะเกี่ยวโยงไปในลักษณะของการได้ยินได้รับฟังข่าวสารมาในเรื่องสิ่งไม่ดีเกี่ยวกับตัวท่าน และท่านไม่สามารถที่จะเก็บอารมณ์หรือว่านำมาวิเคราะห์สิ่งต่างๆได้ เนื่องจากดาวตัวตนมีความอ่อนกำลัง สิ่งต่างๆเหล่านี้จึงทำให้เจ้าชะตารู้สึกคิดมาก เกิดความเครียดส่งผลกับการเจ็บป่วย หรือบางครั้งท่านอาจจะต้องการคำตอบณทันทีทันใด เพราะจุดนี้ยังเป็นจุดที่ชาวลัคนาราศีเมถุนมีเกณฑ์ชะตาที่อาจจะมีปากเสียงกับผู้ใหญ่ หรือมีการผิดอกผิดใจกับผู้ใหญ่กับเจ้านายได้นะคะ รวมถึงตำแหน่งของคนที่อยู่ในบ้านด้วยคนในครอบครัวคุณพ่อคุณแม่พี่น้องต่างๆของท่านค่ะ หากเดือนนี้นะคะ ระงับเรื่องของคำพูดได้ก็รูดซิปปากไว้เป็นการดีนะคะ สิ่งต่างๆยังคงเกิดลาภผลได้ดี เพราะราหูเป็นเจ้าเรือนสุภะ สุภะนั่นหมายถึงผู้ใหญ่ที่เข้ามาส่งเสริมดวงชะตาในเรื่องของการทำงาน หรือเจ้าชะตานี้โฟกัสเรื่องของความสำเร็จที่เกี่ยวข้องกับการงานได้อย่างดีนะคะ ราหูเป็นดาวที่มีความผันผวน และจะให้คุณในลักษณะของความหวือหวาค่อนข้างที่จะตั้งรับไม่ทันในบางครั้งด้วยเช่นกัน แต่เขากุมร่วมกับดาวคู่ธาตุนะคะถือว่าเป็นตำแหน่งของธาตุคู่มิตรนะคะสำหรับดาวอังคารในทางด้านดีของดาวอังคารคือเป็นเจ้าเรือนลาภะนั่นหมายถึงผลประโยชน์ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นกับการทำงานอาจจะได้รับความไว้วางใจจากผู้ใหญ่จากเจ้านายเรื่องของการทำงานอาจจะได้รับโปรเจกต์ต่างๆและผู้ใหญ่มองเห็นศักยภาพของท่านในการที่จะทำงานได้อย่างคล่องแคล่วว่องไว ดาวอังคารมีการโคจรเดินเสริฐนั่นหมายถึงมีการเดินเร็วลาภผลต่างๆเข้ามาหรือบางท่านมีเกณฑ์ได้พบเจอมิตรสหายในที่ทำงานพบเจอคู่หูหน้าใหม่ลักษณะแบบนี้อาจจะเกิดขึ้นได้นะคะแต่การที่ตัวท่านอยู่ในตำแหน่งประตำแหน่งนิจช่วงวันที่1ถึงวันที่7กุมร่วมกับดาวคู่ทะเลาะแบบนี้นะคะก็ระมัดระวังการตัดสินใจเร็วการพูดเร็วหรือว่าการที่ยอมหักไม่ยอมงอลักษณะแบบนี้อาจจะก่อเกิดความเสียหายได้ เพราะดาวพฤหัสก็มาอยู่ในภพวินาศด้วยเพราะนั้นความลับต่างๆที่ได้รับรู้บางครั้งนำมากลั่นกรองถ้าเกิดไม่ได้ส่งผลกับตัวท่านสิ่งต่างๆเหล่านี้จะย้อนกลับไปหาคนที่คิดไม่ดีกับท่านเองขอให้ท่านคิดแบบนี้นะคะ เพราะดาวพฤหัสก็เป็นดาวประธานฝ่ายสุภเคราะห์เป็นดาวแห่งคุณธรรมมาอยู่ในภพวินาศอาจจะกระตุ้นในเรื่องของภาวะอารมณ์ที่เก็บกดของตัวท่านได้แต่พฤหัสมีกำลังดีได้มาตรฐานดาวที่เรียกว่าจุลจักร ทำตำแหน่งหนุนหลังดวงชะตาของท่านนั่นหมายถึงการงานต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของวินาศเช่นการแพทย์การพยาบาลการวิจัยการทำงานในห้องแลบการที่ทำงานเกี่ยวข้องกับเรื่องของสาธารณสุขคุณหมอคุณพยาบาลต่างๆหรืออาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องกฎหมายต่างๆท่านจะสามารถทำได้ดีนะคะบางคนมีการปรับเปลี่ยนการงานไปสู่โหมดของโซเชียลออนไลน์หรือใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับระบบการอยู่เบื้องหลังต่างๆสามารถทำได้ดีค่ะจุดนี้ถือว่าเจ้าชะตายังคงมีจุดดีของดาวพฤหัสที่หนุนหลังดวงชะตา และมักจะมีเพศตรงข้ามหรือมีคู่ครองคนรักเข้ามาสนับสนุนในเรื่องของการงานแต่ดาวพฤหัสจุดนี้หากไปกุมร่วมกับตำแหน่งดาวร้ายนะคะก็ถือว่าจุดต่างๆเหล่านี้อาจจะส่งผลทางด้านของการทำผิดใครที่ทำผิดกฎหมายต่างๆนะคะหรือว่าใครที่มีความลับหมกเม็ดต่างๆก็อาจจะกลับมาเป็นปัญหาได้ในยามที่ดาวร้ายเข้ามากุมร่วมด้วย และดิฉันได้จัดทำคลิปกับดาวพฤหัสย้ายมาอยู่ในภพวินาศของท่านเจอกับดาวตั้งรับดวงใดท่านจะเตรียมตัวอย่างไรหลังจากวันที่30เมษายนที่มีการย้ายของดวงดาวไปอีก1ปีนะคะแต่ถือว่าดาวค่อนข้างให้คุณกับดวงชะตาของท่าน ทีนี้เรามาดูในภพวินาศของท่านกันค่ะพฤหัสตำแหน่งนี้แน่นอนว่าให้คุณแต่จะทำอะไรเหนื่อยยากยิ่งขึ้นการทำอะไรเป็นความลับหรือว่าการใช้ชีวิตอยู่แบบเงียบๆมักจะดีกว่านะคะการงานที่ทำแล้วอาจจะไม่แสดงตัวตนออกมาเป็นสิ่งที่จะส่งเสริมเจ้าชะตาเพราะภพวินาศหมายถึงการปิดบังบดบังซ่อนเร้นหรืออาจจะหมายถึงความลับต่างๆได้ด้วยเช่นกันค่ะ ทีนี้มาดูดาวที่เขากุมร่วมกันค่ะมีดาวพระอาทิตย์นะคะในช่วงวันที่ 14 จนถึงสิ้นเดือนนะคะได้ตำแหน่งอุจจาภิมุข คู่นี้เกิดเป็นคู่มิตรใหญ่แสดงว่าดาวอาทิตย์ส่องแสงในภพของการอับแสงนะคะก็อาจจะส่งผลในเรื่องของการทำงานได้ดีในเรื่องของการทำแบบไม่มีตัวตนงานโซเชียลออนไลน์งานที่เกี่ยวกับการสาธารณสุขต่างๆหรือเกี่ยวกับศาสตร์เฉพาะทางท่านจะมีทักษะในการสื่อสารได้ดี ใครที่ทำ YouTube ใครที่ทำเกี่ยวข้องกับระบบออนไลน์มีเกณฑ์ว่าจะได้รับในเรื่องของความนิยมที่เพิ่มขึ้นในช่วงระยะนี้นะคะมีมิตรสหายที่เข้ามาหนุนหลังดวงชะตามิตรสหายแบบวินาศอาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้หรือใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับชาวต่างชาติต่างภาษาไปอยู่ในต่างที่ต่างถิ่นช่วงระยะนี้ดวงชะตาของท่านจะโดดเด่นมากๆเลยล่ะค่ะ ทีนี้ตำแหน่งดาวมฤตยูเขาตั้งรับอยู่แล้วภพเรือนนี้เป็นภพเรือนการเงินของโลกเพราะฉะนั้นจะเกี่ยวข้องสัมพันธ์ในเรื่องของการใช้นวัตกรรมการใช้เทคโนโลยีในเรื่องของการปรับเปลี่ยนไปสู่ระบบการเงินที่จะประสบความสำเร็จของชาวลัคนาราศีเมถุนได้ค่ะ และดาวพระศุกร์เขาก็ยกมาในวันที่ 21 พฤษภาคมนะคะดาวศุกร์มาอยู่ในภพวินาศอยู่ในบ้านของเขาทำอะไรได้แบบเป็นตัวของตัวเองมากขึ้นหรือบางท่านมีเกณฑ์ในเรื่องของการเก็บงำความลับได้ดีนะคะมีเกณฑ์ของการได้งานแปลกๆหรือว่าการอาจจะได้งานพิเศษเข้ามาเยอะมีรายได้พิเศษหลายช่องทางเกิดขึ้นในช่วงระยะนี้ด้วยเช่นกันนะคะก็ถือว่าจะเป็นจุดที่ดีส่งเสริมเจ้าชะตาสำหรับใครที่ทำงานในโหมดวินาศก็ต้องบอกว่าแสดงความยินดีด้วยเพราะว่าท่านจะประสบความสำเร็จได้ดีนั่นเองค่ะ ราศีพฤษภเป็นราศีธาตุดินเพราะนั้นดาวพฤหัสที่เข้ามาในภพนี้ก็เป็นดาวธาตุดินส่งเสริมกันในเรื่องของธาตุนะคะเป็นอสีติธาตุส่วนดาวพระศุกร์ที่เข้ามาเป็นดาวธาตุน้ำเพราะนั้นน้ำกับดินเกิดความชุ่มฉ่ำ เกิดในเรื่องของการที่จะบ่มเพาะให้เกิดความเจริญก้าวหน้าเกิดความชุ่มชื้นเกิดเรื่องของสิ่งที่ดีๆเกิดขึ้นกับเจ้าชะตาได้ ดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะ ใครที่ลงทุนเกี่ยวข้องกับโซเชียลออนไลน์ต่างๆ จะสามารถประสบความสำเร็จเชื่อว่าหลายท่านอาจจะร่ำรวยในเรื่องของดิจิตอลออนไลน์ หรือว่าอาจจะมีทรัพย์สินเกี่ยวข้องกับมรดกกับการจัดสรรการแบ่งสัดส่วน ในเรื่องของการทำอะไรได้รับโชคลาภแบบแปลกๆ ลักษณะแบบนี้มักจะเกิดขึ้นกับตัวท่านค่ะ พอวันที่ 25 ดาวตัวตนยกมากลุ่มร่วมด้วยศุกร์กับพุธนะคะเป็นดาวคู่ธาตุน้ำเพราะฉะนั้นมาอยู่ในราศีธาตุดินก็ถือว่าเป็นธาตุคู่มิตรกันส่งเสริมกันในเรื่องของการทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับโปรเจกต์ต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องความเป็นตัวตนของท่านได้ดี ทำอะไรก็มักจะได้รับการส่งเสริมอย่างดีถือว่าเป็นช่วงดวงชะตาชีวิตที่ดีสำหรับตัวท่านในช่วงรอบเดือนพฤษภาคมอย่าได้ไปกลัวกับความหมายของภพวินาศภพวินาศในด้านของความเสื่อมเสียอาจจะหมายถึงเรื่องของการเจ็บป่วยไม่รู้สาเหตุการเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับความเจ็บป่วยการเข้าโรงพยาบาลลักษณะแบบนี้หรืออาจจะเกี่ยวข้องกับคดีความ เพราะนั้นในช่วงที่ดาวพฤหัสมาอยู่ในภพนี้นะคะแนะนำว่าระวังในเรื่องของกฎหมายต่างๆด้วยข้อบทกฎหมายหากท่านใดที่ทำงานค่อนข้างหมิ่นเหม่กับกฎหมายก็อาจจะเป็นจุดที่อันตรายกับตัวท่านด้วยเช่นกันเมื่อยามที่ดาวบาปเคราะห์เข้ามากุมร่วมแล้วก็ทำตำแหน่งที่ให้โทษกับเจ้าชะตาค่ะ และหากท่านใดที่ผูกลัคนาแล้วดาวพฤหัสจรเข้ามาเป็นกาลกินีจรเบาใจได้เลยนะคะเพราะว่าจะเข้าเกณฑ์พิเศษดาวพฤหัสมาอยู่ในภพวินาศตำแหน่งกาลีจึงไม่สามารถทำอะไรท่านได้หรือถึงจะให้โทษก็ให้โทษแบบทุเลาเบาบางนั่นเองค่ะ ทีนี้เรามาดูในภพลาภะของท่านกันค่ะภพลาภะก็เป็นปุตตะของปัตตนินะคะเป็นสิ่งที่มักจะเกิดขึ้นใหม่เป็นสิ่งใหม่ๆที่เจ้าชะตามักจะเกิดความกระตือรือร้นนั่นเองค่ะในวันที่1ถึงวันที่21ดาวศุกร์อยู่ในภพนี้ ดาวศุกร์เป็นดาวธาตุน้ำมาอยู่ในธาตุไฟ มีความขัดแย้งกันในเรื่องของธาตุก็ถือว่าอาจจะเป็นจุดที่ให้โทษนะคะเพราะนั้นตั้งแต่ช่วงระยะนี้สิ่งที่ต้องระมัดระวังในเรื่องของการลงทุนระวังจะได้ไม่คุ้มกับที่ทำไปหรือว่าบางครั้งผลประโยชน์อาจจะเกิดขอให้ใจเย็นเข้าว่านะคะเพราะว่าพอเข้าไปอยู่ในไฟแล้วจะเกิดความรุ่มร้อนและไม่ส่งผลดีนั่นเองค่ะ และดาวศุกร์ตำแหน่งนี้กุมร่วมกับดาวอาทิตย์ซึ่งได้ตำแหน่งมหาอุดสหัชชะมหาอุดในภพนี้จึงบอกว่าเจ้าชะตามักจะโดดเด่นในเรื่องของคำพูดการสื่อสารมิตรสหายส่งเสริมหรือว่าสังคมที่ท่านอยู่มักจะแวดล้อมไปด้วยคนที่เข้ามาส่งเสริมตัวท่านท่านมักจะได้รับการยอมรับในเรื่องของชื่อเสียงตำแหน่งต่างๆที่จะเข้ามาค่ะและอาทิตย์กับพุธกุมร่วมกันเป็นเรื่องของการวางแผนการตัดสินใจสิ่งต่างๆนะคะแต่ก็อย่าลืมว่ายังคงมีการเป็นทาสคู่ศัตรูกันอยู่ท่านจึงต้องระมัดระวังในเรื่องของสิ่งต่างๆที่อาจจะลื่นไหลไปตามสถานการณ์แล้วส่งผลให้การได้ไม่คุ้มกับที่เสียไปนั่นเองค่ะ และในวันที่ 7 ถึงวันที่ 25 ดาวพุธดาวตัวตนก็ยกมากลุ่มร่วม ช่วงระยะนี้เจ้าชะตามีเสน่ห์เป็นพิเศษค่ะ เจ้าชะตามักทำอะไรได้ดีในเรื่องของศักยภาพตัวตน แต่อย่าลืมว่าเป็นธาตุคู่ศัตรู ศุกร์และดาวพุธกลุ่มร่วมกันเป็นคู่ธาตุน้ำมาอยู่ในธาตุคู่ศัตรูนะคะ ก็จะมีลักษณะของการที่เข้าไปเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับสถานการณ์ที่อาจจะไม่เอื้ออำนวย หรือการตัดสินใจบางอย่างของตัวท่าน อาจจะส่งผลทำให้ท่านตัดสินใจผิดพลาดได้ในเรื่องของผลประโยชน์บางอย่าง ดวงชะตาของท่านค่อนข้างโดดเด่นในทิศทางของการได้รับเงินแปลกๆ เงินลับๆ หรือบางคนมีเกณฑ์กับการถูกหวยโรยเบอร์การเล่นหุ้นต่างๆ เหล่านี้เกิดขึ้นได้ แต่ความใจร้อนของท่านนะคะ อาจจะทำให้ตัวท่าน เป็นจุดที่เห็นลาภผลอยู่แล้ว มีเรื่องของการเงินที่จะได้มาอยู่แล้ว แต่ความใจร้อนหรืออะไรที่ทำให้สถานการณ์ต่างๆ เปลี่ยนไป อย่างเช่นว่าสมมุติท่านอาจจะได้เงิน 100,000 บาท แต่กลายเป็นว่าการที่ท่านตัดสินใจผิดพลาดทำให้ท่านได้เงินแค่ 10,000 เป็นลักษณะของการอาจจะได้สิ่งต่างๆ เหล่านี้ลดน้อยลงมานั่นเองค่ะ ทีนี้มาดูในภพสุภะของท่านกัน ภพสุภะคือความสำเร็จความดีงาม การเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของการช่วยเหลือคนอื่นนะคะ หรือใครที่คาดหวังจากการโยกย้ายไปอยู่ต่างประเทศอยู่ในที่ไกลๆ อยู่ต่างที่ต่างถิ่นก็มีเกณฑ์กับการได้โยกย้าย ใครเจ็บป่วยอยู่ ดาวเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนมรณะ มรณะสุภะนั่นหมายถึงอาจจะมีเรื่องของการได้รับการรักษาที่ถูกต้องนะคะ แต่จุดนี้ก็ต้องระมัดระวังกับเรื่องการโดนนินทาว่าร้าย การโดนใส่ความให้เจ้านายของท่านเข้าใจผิดได้ ดาวเสาร์เป็นดาวโทษทุกข์จะให้คุณต่อคนที่มีอายุ 45 ไปแล้วนะคะ หรือคนที่อายุเยอะไปแล้ว เพราะว่าเป็นดาวที่ค่อนข้างใช้ระยะเวลายาวนานสำหรับใครที่อายุยังน้อยอยู่ก็ต้องระมัดระวังคุณสมบัติด้านดีของดาวพระเสาร์คือการใช้ความอดทน การปรับเปลี่ยนตัวเอง การตกผลึกความคิด แน่นอนว่าสิ่งต่างๆ เหล่านี้มักจะบ่มเพาะด้วยอายุและประสบการณ์ของแต่ละคนที่ไม่เหมือนกัน แต่ชีวิตต้องดำเนินไปด้วยความระมัดระวังนะคะ สิ่งต่างๆ ก็จะสามารถทำให้ท่านประสบความสำเร็จได้ เพราะดาวเสาร์ยังคงได้ตำแหน่งเกษตรเรือน2คืออยู่ในบ้านของเขากุมร่วมกับดาวพระเกตุกระตุ้นกิจกรรมในเรื่องของบุญกุศลในเรื่องของความดีงาม ความสำเร็จต่างๆ ได้ดี บางครั้งท่านอาจจะมีบุคลิกลักษณะในเรื่องของความเครียดที่แสดงออกต่อผู้คนที่ได้พบเจอ แต่ก็บ่งบอกว่าสิ่งต่างๆ เหล่านี้ท่านทำไปนะคะ จะไม่ได้สูญเปล่า จะไม่ได้เสียเปล่า ใช้ความอดทนให้ดีค่ะ การสร้างบุญสร้างกุศลของท่านจะส่งผลให้เจ้าชะตาได้รับผลดีที่ย้อนกลับมาสู่ตัวท่านนั่นเองค่ะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของคู่ครองคนรักกันบ้าง ดาวเจ้าเรือนปัตตนิย้ายมาอยู่ภพวินาศตั้งแต่วันที่ 30 เมษายน ปี 2567 อยู่ในภพตามหลังลัคนาก็ยังมีข้อดีในเรื่องของความเป็นสุภเคราะห์และเป็นธาตุที่เรียกว่าอสีติธาตุนะคะ เพราะว่าพฤหัสเป็นดาวธาตุดินมาอยู่ในราศีธาตุดิน มีความเข้ากันได้ดีสำหรับชาวลัคนาราศีเมถุน หรือต่อให้ท่านผูกลัคนาแล้ว ดาวพฤหัสจรมาเป็นกาลกินีจรก็จะได้เกณฑ์พิเศษที่สามารถหลุดพ้นสิ่งต่างๆได้และทุเลาเบาบางในเรื่องของความเหนื่อยยากทุกข์ยาก ทีนี้พอดาวคู่มาอยู่ภพนี้ ท่านจะเปลี่ยนแปลงสถานะของคู่รักคนรักอาจจะชอบกับการปลีกวิเวกการอยู่เงียบๆ หรือท่านมีเกณฑ์ที่จะตกไปอยู่ในเรื่องของความรักลับๆได้ พฤหัสได้ตำแหน่งจุลจักร ก็ถือว่าดาวคู่ครองของท่านยังคงมีศักยภาพได้ดีในเรื่องของการเดินทางไกลก็ได้ การไปอยู่ต่างประเทศก็ได้ ดวงชะตาแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะคะ บางคนก็อาจมีเกณฑ์ได้พบเจอคู่ชาวต่างชาติ เจอปุบปับแต่งงานเลยก็ได้ เพราะกลุ่มร่วมกับดาวมฤตยูเป็นดาวที่อาจจะเกิดอะไรเหนือความคาดหมาย หรือเกิดการแต่งงานปุบปับ เกิดเรื่องของการแต่งงานใหม่ก็ได้นะคะ หรือเกิดการเลิกลากับคนเก่าก็ได้ต้องขึ้นอยู่กับพื้นดวงชะตาเดิม ทีนี้สำหรับดาวจรที่ท่านจรเข้ามานะคะ ก็มีตำแหน่งดาวอาทิตย์ ดาวพระศุกร์ ดาวพระพุธค่ะ ก็มาส่งเสริมกันในเรื่องของการวางแผนบริหารจัดการสิ่งต่างๆ บางครั้งคู่รักคนรักของท่านอาจจะกำลังวางแผนบางอย่าง และมีเกณฑ์กับการเดินทางไปเที่ยวต่างประเทศ เดินทางระยะใกล้ไกลร่วมกันในช่วงระยะนี้นะคะท่านทั้งสองคนยังดูแลใส่ใจกันดี แต่มักชอบชีวิตที่อยู่แบบเป็นส่วนตัว หรือว่าไม่ค่อยชอบออกสังคมสักเท่าไหร่ในช่วงระยะนี้ หรือตัวท่านอาจจะอยากเปลี่ยนแปลงสถานที่ใหม่ๆ เพื่อเปลี่ยนประสบการณ์กับท่านทั้งสองคน และเชื่อว่าสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นเพราะท่านทั้งสองคนสามารถปรับเนื้อปรับตัวให้เข้ากันได้อย่างดีนั่นเองค่ะ และในช่วงระยะนี้มีเกณฑ์ได้การเงินจากดิจิตอลโซเชียลออนไลน์ คู่ครองคนรักของท่านมักจะเข้ามาหนุนดวงชะตาของท่านในเรื่องของความสำเร็จด้วยเช่นกันค่ะ ทีนี้เรามาดูตำแหน่งดาวพระศุกร์ประกอบในเรื่องของสภาวะหัวใจนะคะ ดาวศุกร์อยู่ในภพเรือนลาภะ เรื่องของผลประโยชน์ลาภผลต่างๆก็ยังคงเกิดขึ้นมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นได้ในช่วง 1-21 ศุกร์ได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์ อุจจาภิมุขและปราเกษตร เพราะนั้นมีเกณฑ์กับการได้เจอคู่ที่ผ่านการแต่งงานมาแล้ว มีเกณฑ์กับความรักสดใส มีการปรับเนื้อปรับตัวเข้าหากัน หรือความรักของท่านมีเรื่องของการได้เรื่องของผลประโยชน์ ได้สิ่งของถูกอกถูกใจได้กินได้ดื่มได้เที่ยวลักษณะแบบนี้ พอวันที่ 21 ดาวศุกร์ยกมาอยู่ภพเรือนวินาศช่วงระยะนั้น เรื่องของความรักต่างๆ ก็อาจจะเป็นเรื่องที่เกิดเป็นความรักที่ไม่เปิดเผยเกิดขึ้นได้สำหรับชาวลัคนาราศีเมถุน แต่ก็เป็นช่วงจังหวะชีวิตที่ดีสำหรับคนมีคู่ต้องบอกว่าประคองชีวิตไปใช้ความเข้าใจ ถึงเรื่องของปัจเจกบุคคลเข้าใจซึ่งกันและกันและจะสามารถปรับเปลี่ยนตลอดปี 2567 นี้ได้ค่ะทำให้ความรักของท่านอาจจะเปลี่ยนสถานะไปทางด้านของการทำความเข้าใจกัน แล้วก็มีพื้นที่ส่วนตัวให้แก่กันนะคะ ขอบคุณกันด้วยสำหรับการติดตามรับฟังรับชมคลิปนี้ค่ะ และหากใครสนใจที่จะสนับสนุนช่องแม่มดพยากรณ์สามารถที่จะสมัครสมาชิกรายเดือนมาได้ เพียงเดือนละ 200 บาทเท่านั้นท่านจะได้รับฟังคลิปก่อนใครค่ะ ท่านใดสนใจผูกลัคนากันส่วนตัว QR Code ด้านล่าง และดิฉันได้จัดทำโครงการปันน้ำใจให้น้องหมาน้องแมวจร สามารถร่วมบริจาคได้ที่เบอร์บัญชีใต้คลิปนี้นะคะ ขอบคุณกันด้วยค่ะ ขอให้โชคดีทุกท่านฝากคนละ1ไลค์1แชร์นะคะ สวัสดีค่ะ